เปิดภาพล่าสุดว่าที่คุณแม่อุ้มท้อง เจ็ด เดือนเข้าตึกช่อง สาม จากนี้เตรียมพักยาวๆ ใกล้เข้ามาทุกทีสำหรับท้องแรกของนางเอกสาวมิวนิษฐากับสามีไฮโซหนุ่มเซนทราพจน์คูหาเปรมกิจ ที่ตอนนี้ว่าที่คุณแม่มิวท้องลูกสาวคนแรกอายุครรภ์เข้าเดือนที่ เจ็ด แล้ว อีกไม่นานเกินรอก็จะได้เห็นแก้วตาดวงใจแล้ว ล่าสุดคุณแม่ปูแม่ของสาวมิวก็ได้เปิดภาพลูกสาวออกจากบ้านในรอบหลายๆวัน เพื่อเข้าตึกช่อง สาม โดยคราวนี้สาวมิวมาในชุดคลุมท้องอวดพุงใหญ่ที่อุ้มลูกสาวที่มีอายุครรภ์เจ็ดเดือนแล้ว พร้อมเปิดเผยสาเหตุที่ต้องมาในวันนี้ว่าแม่โดนตามมารับเช็คค่ะ เช็คแม่จะหมดอายุแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่พักอีกยาวๆค่ะ แฮชแท็ก ซี เอช ทรี Thailand แฮชแท็ก Mew and Baby Girl แฮชแท็ก เซเว่น month page นั้นขอขอบคุณภาพมิวนิษฐา ไอจีปูจีลาภาพและแหล่งข้อมูลข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ